ลงสนามแล้ว วอร์มเต็มที่เลยลูกเด้อ ไม่ต้องไม่ต้องออม ไม่ต้องออมแรง ไปแล้วลงสนามแล้วกำลังเริ่มแล้ว
แฮมสู้แฮม เตะเตะ แฮมเตะแฮมเตะ แฮมเตะแฮม
แฮมแฮมเตะเลยเออ เออแฮมแฮมเตะเลยเออ เออ เออเออโอเคเออเออเออ เออ เออเตะเตะ
ตัวด้วยแฮมเตะตัวด้วย
เตะตัวด้วย เตะตัวด้วยลูกเตะตัวด้วย
เตะตัวด้วย
เตะตัวด้วย เตะตัวด้วย
แฮมเตะตัวก่อน
เออ เออ เตะตัวก่อนเตะตัวก่อน
เตะตัวแรงๆเตะ
เตะตัวเลยเตะตัวเตะตัว
เตะแฮม
เตะตัวเออ
ตัวเยอะๆเตะตัวเยอะ มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเก่งมากเลย
เตะตัวเยอะๆเตะตัว
โอเค
ต้องต้องเตะตัวหลายๆที
เตะตัวก่อนแล้วเตะหัวเตะตัวก่อนเตะหัวกั้นใจตั้งใจ แฮม เออ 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 โอเคโอเค
แฮมตัวหัวตัวหัว เหยียบตรงๆเหยียบตรงๆเหยียบตรงๆเฮ้ขึ้นตรง เหยียบหัวตรงๆ เฮ้
โอเคโอเค
มั่นใจมั่นใจไปอีก หัวด้วยตัวด้วยเตะตัวด้วยหัวด้วยเหยียบเฮ้เฮ้ แรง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  เฮ้
เออ
เฮ้
เออ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
เอาอีกครับเอาอีก
เยอะมากเลย
แฮมเตะแฮมนี่ แฮมเอามาอีกสามแต้มอีกสามแต้มอ่ะ นี่ หัวไม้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 เตะหัวไม้
เก่งมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก เข้ามาเข้าไป ฟังรถฟังรถฟังรถหามฟังฟังนี้
รับเหรียญรับ
ครับ มาละมาละมาละ
ไปเลย
โอเคโอเค ทำลงลงตรงไหนลงตรงโน้น ไปลงไปไปลงโน้นแล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่
แฮม ไปยังยกเหรียญ หนึ่งสอง หนึ่งสอง วันสี่ โอเค เอาเอาเหรียญเก็บแล้วก็เตรียมไปแข่งบุมเซ่ให้ปู่พาไปอยู่ห้องบุมเซ่เดี๋ยวกูจะไปตามพี่เขา
โอเค ไปข้างหลังข้างหลัง